วัยรุ่นมาอยู่บางมดคณะวิศวะมีไปรับน้องกระโดดเราไม่ชอบเลยคือชอบที่จะไปเรียนชอบในสังคมที่มันสนุกสนานเรารู้แล้วว่าถ้าไปรับน้องปีหนึ่งพี่จับกอกแน่เราไม่ไป ปีหนึ่งเราเห็นคัดเอาท์ชวนบวชเราก็เลยอยากบวชคืออายุยังไม่ถึงที่จะบวชพระตั้งใจปีสองให้บวชแต่นี้เพื่อนสนิทเขาก็อยากบวชเขาก็บอกว่าเฮ้ยบวชเป็นเพื่อนหน่อยสิปิดเทอมแล้วจะไปทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆมาบวชกับเราเถอะ ไม่รู้จักวัดพระธรรมกายครั้งแรกที่ได้มาเราก็ตั้งใจบวชอยากจะฝึกสมาธิแต่มันก็เป็นอะไรที่ยากลำบากนะสำหรับคนที่ไม่เคยผ่านการอบรมมาก่อนรุ่นกลางโกดพายุเข้าฝนตกน้ำท่วมก็ดีได้กลมเกลียวสามัคคีได้แน่ๆเลยคือความอดทน ที่พระอาจารย์สอนเรื่องทานศีลภาวนาให้ความรู้เราเยอะมากจากเด็กวิศวะชอบแกล้งกันพูดจาหยอกล้ออำกันมั่งโทรไปแซวกันมั่งพอเรารู้เรื่องศีลที่มันลึกขึ้นอันนี้มันผิดศีลนี่นามันเข้าข้อมุสานี่นาหลังจากที่บวชแล้วก็ลาสิกขาไปมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะจนเพื่อนก็งงทำอะไรมาไม่พูดจาล้อเล่นไม่เหมือนก่อนเราก็จะเปลี่ยนไปเลย บวชจบมาเขาชมรมพุทธมาวัดทุกอาทิตย์ต้นเดือนเข้าใจเรื่องวัดเรื่องมโนปฏิทานหลวงพ่อเข้าใจเรื่องหมู่คณะมากขึ้นชมรมพุทธเป็นที่ฝึกวรยุทธ์ก่อนที่จะออกไปทำงานเป็นที่ฝึกอบรมคนสอนให้เรารู้จักแก้ปัญหาไปข้างหน้าไปด้วยกันผ่านการเรียนรู้การทำงานการประสานงานไม่ต้องไปลองผิดลองถูกซึ่งตรงนี้มันเป็นต้นแบบที่ดีอยู่แล้วเราสามารถเอาไปใช้ได้เลยก็ถือว่าโชคดี เราก็ไปทำงานก็มีครอบครัวก็เป็นกงสีเป็นตัวแทนจำหน่ายคูโบต้าเครื่องจักรกลเกษตรเครื่องมือเกษตรทำงานที่บ้านกงสีก็จริงแต่ว่าวันที่เราไปวัดพาพ่อแม่มาด้วยทำบุญตลอดต่อเนื่องจนกระทั่งวันหนึ่งเป็นจังหวะที่ยันมาที่ราชบุรีเขาว่างมีความคิดอยากจะไปเปิดส่วนตัวพอดีไปเริ่มต้นกันใหม่ขายรถแทรกเตอร์ที่ราชบุรี ไม่มีความรู้เรื่องแทรกเตอร์เลยอาศัยอธิษฐานจิตหลวงปู่อย่างเดียวเลยเป็นจังหวะที่ทางทีมยันมาลงมา take เราเต็มที่ส่งคนมาช่วยมันต้องเรียกว่าบุญนำพาเพราะว่าวันแรกที่เราไปเปิดร้านแล้วเรามีรถมาโชว์สองคันแล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งอยากจะไปซื้อรถยี่ห้อเนี้ยแต่เขาก็ไม่รู้ว่าร้านเราอยู่ตรงนี้เขาก็ขับเลยไปแล้วแล้วเขาก็ถอยหลังกลับมาซื้อกันง่ายมากเลยพี่คนที่พามาก็รู้จักกันวันนั้นวันแรกแกก็เอ็นดูพาไปบ้านนู้นบ้านนี้เราก็ไปไปก็ขายก็ขยายมาเรื่อยถ้าไม่เรียกว่าบุญก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร มีช่วงหนึ่งธุรกิจมัน drop เพราะชาวนารายได้ไม่ดีการที่เขาจะออกรถใหม่มันก็ยากวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อไม่ได้แล้วนะธุรกิจเนี้ยต้องหาอย่างอื่นทำจังหวะที่กำลังคุยกันอยู่ก็มาวัดทำบุญทุกอาทิตย์เรียกว่าไม่ขาดเลยอะพากันมาทำบุญนั่งสมาธิเป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยกลับไปมีแรงที่จะไปลุยต่อ ในระหว่างนั้นอธิษฐานหลวงปู่ขอให้มีอาชีพที่มันจะทำให้เราไปต่อได้แล้วเรายังได้ทำบุญอยู่ต่อเนื่องในระหว่างที่อธิษฐานบริษัทยันมานำเข้าสินค้าตัวใหม่เป็นรถขุดเป็นเครื่องจักรกลก่อสร้างราชบุรีไม่ได้อยู่ในเป้าหมายเขาเลยเขาก็บอกไม่ได้มันไม่มีตลาดร้านเฮียไม่เข้าหลักเกณฑ์เลยแต่เราไม่รู้จะทำยังไงอธิษฐานหลวงปู่ทุกวันเราก็บอกทุกคนเฮ้ยผมอยากทำนะรถขุดเนี่ยมีเปิดเมื่อไหร่บอกนะจนวันหนึ่งเขาเปิดจริงแต่เขาไม่บอกเราก็โทรไปหาผู้จัดการฝ่ายผมอยากไปอบรมนะเขาก็ปฏิเสธมันไม่ได้อบรมที่โคราชมันเต็มโควต้าแล้วแต่เขาก็ไม่รู้จะปฏิเสธเรายังไงเขาก็บอกว่าเฮียไปเชียงรายเฮียไปปะล่ะถ้าเชียงรายยังว่างโอ้โหท้าใครไม่ท้าที่วัดเราฝึกให้โจทย์เลยมาไม่มีเงื่อนไขก็คือมุ่งไปที่เป้าหมายคือเป้าหมายเราอยากทำอยู่แล้ว ทางนายญี่ปุ่นเขาก็เห็นว่าเราตั้งใจจริงพอเราไปอบรมมันปลายปีพอกลับมาที่ร้านต้นพฤศจิกาเราวางแผนเลยขอรถสาธิตวิ่งหาลูกค้าพฤศจิกาธันวาขายได้สองคันหลังจากนั้นยอดมันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆปีที่สองก็โดดมาสามสิบกว่าแปดสิบกว่าร้อยกว่าก็ได้ธุรกิจนี้ทำให้เราได้ทำบุญทุกปี ลูกน้องที่เป็นทีมเซลล์รู้เลยว่าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์มากบุญมีจริงซึ่งตอนแรกบอกยังไงก็ไม่เชื่อเคสนี้ลูกค้าติดอย่างนู้นอย่างนี้บอกเลยไปบอกหลวงปู่อธิษฐานเอาพาเขาไปต้อนรับพระธุดงค์มีงานบุญกฐินที่ราชบุรีจะชวนกันไปไปเอาบุญกันเลยกลับมาแล้วมันเห็นผลซึ่งทุกวันนี้ไม่ต้องบอกแล้ว เวลาทำธุรกิจปัญหามันมีตลอดแก้ไม่ออกหาทางออกไม่ได้เราก็กลับมานึกถึงที่หลวงพ่อท่านสอนเวลาเจอปัญหาแล้วเราหาทางออกไม่ได้ก็ให้ออกจากความคิดทำจิตให้สงบแล้วจะพบทางออกหลวงพ่อท่านพูดอย่างนี้แล้วเราก็เออลองดูเราก็ตัดเลยนะครับก็เออจริงมีนั่งสมาธิมีอะไรเราก็ค่อยๆทำไปบางทีมันมีแวบแค่นี้เองนี่นาก็ช่วยได้เยอะเรื่องสมาธิช่วยได้มากๆ